ชาวบ้านในเขตพื้นที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ผวาอย่างหนักครับหลังพบรอยเท้าสัตว์ปริศนาขนาดค่อนข้างใหญ่โผล่กลางไร่ข้าวโพดหลังบ้านเป็นจำนวนมากเกรงจะเป็นรอยเท้าของเสือดาวเนื่องจากมีเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ห่างกันไม่ถึง1 กิโลเมตรเตือนให้คอยระวังหลังเคยพบเห็นเมื่อปีที่แล้ววอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันตรวจสอบเกรงจะทำร้ายผู้คนและสัตว์เลี้ยงผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งครับว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ชื่อว่าวาดวาดโพสต์ภาพรอยเท้าสัตว์ปริศนาค่อนข้างใหญ่โผล่ที่กลางไร่ข้าวโพดหลังบ้านเป็นทางยาวจำนวนมากจำนวน3ภาพพร้อมกับข้อความบนภาพว่าช่วยมาดูด้วยนะว่านี่มันรอยอะไรที่ป่าข้าวโพดใหญ่วาดช่วยบอกด้วยว่ารอยอะไรใช่รอยเสือหรือไม่ซึ่งก็ปรากฏว่ามีผู้เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์และก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับโดยมีทั้งที่เชื่อว่าอาจจะเป็นรอยเท้าของเสือดาวเนื่องจากมีเพื่อนบ้านที่ห่างกันไม่ถึง1 กิโลเมตรนั้นเตือนให้คอยระวังเพราะเคยพบเห็นเมื่อปีที่แล้วขณะที่ผู้แสดงความคิดเห็นบางรายก็เชื่อว่าอาจจะเป็นรอยเท้าของสุนัขเพราะมีรอยเล็บจิกลงไปในพื้นดินผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ 58/2 หมู่ 8 บ้านวังหูดินตำบลหนองแจงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เจอกับนายอนุพงศ์กวยคำอายุ 50 ปีกับนางวาสนาคนฉลาดอายุ 55 ปีสองสามีภรรยากำลังช่วยกันถอนหญ้าที่ขึ้นมาแซมต้นข้าวโพดในไร่ข้าวโพดที่อยู่บริเวณหลังบ้านโดยที่นายอนุพงศ์บอกว่าเห็นรอยดังกล่าวเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาก็เรียกนางวาสนามาดูว่าเป็นรอยอะไรและได้โพสต์ไปหาหลานชายว่าเคยเห็นไหมว่าเป็นรอยอะไรแต่ตนเองคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ร้ายเพราะว่าดูจากรอยแล้วมันใหญ่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่ดูการยุบของดินมันยุบพอๆกับคนที่มีน้ำหนักกว่า 70 กิโลซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นเสือมีคนมาบอกว่าน่าจะเป็นเสือดาวเพราะปีที่แล้วนั้นมีคนมาเตือนให้ระวังเสือแม่ลูกอ่อนเดินตามกัน2รอยห่างจากตรงนี้ไปประมาณ1 กิโลเมตรซึ่งเป็นป่าสักและมีภูเขาล้อมรอบโดยที่ตนก็ไม่รู้ว่ามันมาจากทางไหนทีแรกเห็นรอยอยู่จุดทางโน้นแต่พอมาถอนหญ้าตรงนี้ก็เจออีกก็คิดว่าน่าจะออกมาหากินมาหาล่าหมาป่าหมาบ้านที่ออกไปหากินก็หวังว่าคงไม่มาล่าคนส่วนด้านของนางวาสนาคนฉลาดก็บอกว่าพอเห็นรอยก็เลยโพสต์หาหลานชายว่ารอยอะไรช่วยดูหน่อยใช่รอยเสือไหมดูข้างๆมันไม่ใช่รอยหมามาดูให้หน่อยว่าถ้าใครดูเป็นและหลานชายก็เอาไปโพสต์ต่อแต่จริงๆก็ไม่กลัวอะไรเพราะกลางวันนั้นมันคงไม่ออกมาเพราะป่ามันโล่งถ้าเป็นเสือมันต้องนอนอยู่ในป่าสักแต่เกรงว่ามันจะออกมาหากินหมูเพราะเพื่อนบ้านนั้นเลี้ยงหมูไว้เยอะราวประมาณ 20-30 ตัวเลยทีเดียว
เห็นวันที่2ครับที่2ประมาณ2 โมงเช้า3 โมงเช้านะครับ เห็น
ใครเห็นครับ
ผมเลยนะครับเห็นก็เลยเรียกแฟนไปดูแล้วให้แฟนโพสต์ดู โพสต์ไปถามหลานชายว่าเอ๊ะเคยเห็นไหมเนี่ยรอยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นครั้งแรกนึกยังไงคิดยังไง
ก็คิดว่าจะเป็นไอ้พวก สัตว์ร้ายแล้วนะครับ เพราะว่ารอยมองแล้วมันรอยใหญ่ แต่ระยะความห่างมันก็อยู่ประมาณศอกเดียวเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นสัตว์ใหญ่แค่ไหนแต่ดูการยุบของดินแล้วน้ำหนักมันก็เยอะอยู่ ก็เลย ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไร น้ำหนักการยุบโอ้โหขนาดตัวเราอีก70-80 โลยังยุบขนาดนี้เขาก็ยุบพอๆกับเราเลย <laughs> ก็เลย ว่าเอ๊ะถ่ายไปให้หลานดูที่ว่างั้น หลานเขาจะว่าไง
แล้วเราที่เราสงสัยอยู่ในใจนี่คิดว่าเป็นอะไร
<laughs> คิดว่าเป็นพวกเสือนะครับ
เป็นเสือชนิดไหน
<laughs> ก็มีคนที่ว่าเคยพูดมาเขาบอกว่าเป็นเสือดาวแต่ไม่รู้จะจริงไม่จริงเนาะ
คือเขา คิดว่าเป็นเสือดาวเพราะอะไร
ไม่รู้ว่าเขาเคยเห็นกันหรือเปล่า เมื่อปีที่แล้ว
อ๋อเขาลือ
เพราะว่าครับแต่เขาก็บอกว่า ระวังนะมันมีเสือลงมานะว่างั้น
อืม
ไปหากินให้ระวังกันด้วยว่างั้นคนที่ว่าอยู่เหนือไร่ไปประมาณสักกิโลนึงเนี่ย เขาไปทำไร่อยู่นั่นเขาตัดต้นสักต้นไรออก แล้วก็บอกเห็นรอยว่ามีรอยทั้งแม่ทั้งลูกเลยว่างั้น ตามกันสองรอย
อันนั้นก็เรียกป่าอะไรกัน
ก็นี่แหละครับเลยกันไปนี่ประมาณกิโลเดียว จากทำป่าสักอยู่ป่ามันก็มีหลายที่เนาะมันก็มีภูเขาอยู่รอบๆเราก็ไม่รู้ว่าจะมาจากทางไหน <laughs> มันก็มีแถวอู่เรือนี่ก็มีเขาแล้วก็ไปลำขุนทองก็เป็นหมู่บ้านลำขุนทองตรงนี้แล้วก็วัดเขาเจริญธรรมโรงวัวเนี่ยก็มีภูเขาอยู่ข้างๆทั้งหมด แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงมาจากทางโน้นหรือเปล่า
ครับ
แรกผมก็เห็นอยู่จุดนู้นแล้วพอมาเมื่อเช้ามาเอ้าผมมาถอนหญ้าตรงนี้ก็เลยเห็นเอ้ามาตรงนี้เอ้า มันทำไมมันมาใกล้จัง รอยมันก็เท่าเดิม เนี่ยครับ
ตอนแรกเห็นไกล
ครับที่แรกเห็นอยู่นู่น
เออแล้วก็
อืม
แล้วเมื่อเช้านี้พอมาถอนหญ้าตรงนี้เลยเห็นตรงนี้ก็เลยว่าเออ
มันใกล้มา
งั้นก็ ลอง ถามกันดูอะไรยังไง
อืมงั้นคืนนี้มันก็คงจะมานะ
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าพวกนี้มันอาจจะออก ในระยะที่ว่าฝนตกอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าฝนตกก็คงไม่กล้าแล้วถ้ายังไม่รู้เรื่องว่าเป็นอะไร
หากินกลางคืน คิดว่าถ้ามันมานี่มันเพราะอะไร
ก็คงจะมาหากินนะครับอาจจะมาหาถ้าว่าเป็นเสือมันก็ต้องมาหากินพวกหมาพวกอะไรครับเนาะน่าจะสิ่งที่มันจะกินได้
อืม
เพราะมันก็มีพวกหมาบางทีหมาป่าหมาอะไร หมาคือว่าหมาบ้านนะออกไปหากินหาอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขา ลักษณะนั้นอยู่แล้วถ้ามาก็คงมาล่าพวกประเภทนั้น เขาคงจะไม่มาล่าคนหรอก
ไม่รู้ก็ที่ลงที่เขียนไว้นั่นแหละ ปลามันลอยอะไรช่วยมาดูหน่อยใช่รอยเสือไหม มันใหญ่จังรอยหมามันก็ไม่ มันก็ข้างๆมันไม่ใช่รอยหมา มันใช่รอยอะไรให้มาดูให้หน่อยถ้าใครดูเป็นว่างั้นก็เลยลงไปอย่างนั้นแต่ครั้นี้หลานชายลงต่ออีกอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่า
เดือย
ฮะ
กลัว
จริงๆเรา ไม่กลัวเพราะว่า <laughs> ในใจนะไม่กลัวมากลางวันมันไม่มาหรอกก็คิดแค่นั้นกลางวันมันไม่มาหรอกป่ามันโล่งคิดอย่างแค่นั้นมันไม่มาทำอะไรเราหรอกอย่างเงี้ย ถ้ามันจะอยู่มันก็คงจะอยู่แถวป่านี่แหละคุยกันนะ ถ้ามันจะอยู่ในป่าสักนี่แหละไม่ก็ป่าสักนั้นไม่งั้นก็ป่าสักนี้ก็พูดกันสองคนนะก็ทำงานไปก็คุยกันไปนี่แหละ ถ้ามันเป็นรอยเสือถ้ามันมาจริงๆมันต้องนอนอยู่แถวนี้ก็พูดกันเนาะมันต้องนอนอยู่แถวป่าสักนี่แหละ มันต้องถ้าว่างั้นก็อยู่ป่าสักอาวานนี่แหละเพราะมันจะมารอกินหมูว่างั้น <laughs> คุยกัน
ใครเลี้ยงหมู
บ้านนั้นเลี้ยงหมูเต็มเลยนะเป็น20-30 ตัว
โอ้ มันได้กลิ่นเปล่า
ไม่รู้ดิผมก็ไม่รู้
แล้วหมูก็หายไหม
ไม่หายยังไม่หาย ก็เพิ่งเห็นรอยนี่แหละ ก็กลัวก็คิดในใจว่า ถ้าว่ามันมามันรอยมันดิ่งไปตรงนู้น มันไปป่าสักตรงนู้นมันจะไปรอกินหมูป่าเขาหรือเปล่าเขาปล่อยหมูป่ามาในนี้ว่างั้นคิดกันนะ
เอาเขามาถอน
เขามีหมูป่านะเลี้ยงหมูป่าไว้นะ กลัวมันจะขโมยหมูมาขโมยหมูป่าเขากินไหม
ที่ห้องประชุมของวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์สมาคมสื่อในจังหวัดเพชรบูรณ์ประกอบด้วยร้อยตำรวจตรีสุขสันต์พิชัยนายกสมาคมเครือข่ายนักสื่อสารชุมชนนายบรรหารบุญเขตนายกสมาคมเครือข่ายนักหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์นายสมัครโชติวันนายกสมาคมสื่อมวลชนเพชรบูรณ์นายวิริศพลหิรัญรัตน์นายกสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยสมาชิกของสมาคมได้เข้าร่วมกันประชุมเชิงปฏิบัติการทักทอกเครือข่ายสื่อพลเมืองอาสาเพื่อสนับสนุนกลไกในระดับจังหวัดเสริมสร้างสังคมสุขภาพโดยมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น 50 คนซึ่งเป็นโครงการที่สมาคมองค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมไทยเข้มแข็งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติโดยที่นางสาววิรวรรณหานกลิ้งผู้รับผิดชอบโครงการบอกว่า งานด้านการพัฒนากลไกเครือข่ายสื่อพลเมืองอาสานั้น เป็นส่วนสำคัญในการที่จะผลักดันให้เกิดเป็นรูปธรรม และให้สังคมได้รับรู้เกิดเป็นกระแสให้สังคมตระหนัก และมีส่วนร่วมในเป้าหมายดังกล่าว ประกอบกับแผนงานหลักแผนงานการสื่อสารสังคม และการจัดการความรู้ นอกจากนั้นกลไกสนับสนุนเครือข่ายสื่อพลังพลเมืองอาสาระดับจังหวัดที่จะเกิดขึ้นในโครงการนี้ จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมที่สำคัญ ในการจัดการปัญหาและพัฒนาชุมชนท้องถิ่น รวมทั้งพื้นที่ทุกภูมิภาคแบบมีส่วนร่วม ซึ่งจะนำไปสู่สังคมสุขภาวะตามเป้าหมายภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติอีกเช่นกัน อย่างไรก็ตามโอกาสนี้ได้รับความกรุณาจากนายชาติชายเพชรบุรณิน ประธานศูนย์ประสานงานภาคีพัฒนาเครือข่ายจังหวัดเพชรบูรณ์หรือสปจ.ให้เกียรติบรรยายในเรื่องของการเชื่อมโยงและการขับเคลื่อนในระดับจังหวัด ซึ่งสื่อเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญ และเห็นว่าจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นมีการรวมตัวขององค์กรสื่อนับเป็นเรื่องที่ดี ที่จะหนุนเสริมการทำงานและส่งผลดีถึงประชาชน รวมทั้งในการนี้ได้มีการเลือกผู้ประสานงานในระดับอำเภอ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนงาน นอกจากนั้นจะมีการเตรียมประชุมสัมมนาให้ครบทุกอำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยเวทีต่อไปกำหนดจัดขึ้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
ไม่มีใครเหมือนใคร แต่ทุกคนมีคลาสได้เหมือนกัน ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid ชีวิตมีคลาส Smart ไปอีกขั้น
ถ้าต้องการกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพดสองครั้งจะมีค่าอะไรบ้าง ก็มีค่ายาคุมค่ายาฆ่าค่าตัวลุงเขียว เพื่อนลุงเขียวญาติลุงเขียวแล้วก็ค่าจ้างค่าข้าวค่าน้ำค่าโน่นค่านี่ค่าละโอ้ยอะไรกันนะกันหนา
กว่าจะได้ค่าหญ้าเนี่ย <laughs> โดนไปหลายค่าเลย ขอแนะนำคลีโอโปรสารกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพดยุคใหม่ ไม่ต้องคุม ไม่ต้องไล่ร่อง ไม่ต้องฉีดสองครั้งกำจัดได้ทั้งใบแคบใบกว้างคลีโอโปรสาดทับได้ ใช้ครั้งเดียว เจียไตรับประกันคุณภาพ
เกิดอุบัติเหตุเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ นอกจากจะเกิดความเสียหายแล้ว ยังเสียเวลาอีกด้วย ไหนจะเคลียร์กับคู่กรณี ไหนจะเรียกประกัน ไหนจะแจ้งตำรวจ วุ่นวายไปหมด ข่าวดี ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นด้วย มีเคลม แอปพลิเคชันใหม่จากคปภ.ที่จะทำให้เราสามารถจัดการกับความวุ่นวาย หลังเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆ โดยสามารถดาวน์โหลดฟรีได้ทั้งระบบ iOS และ Android ใช้งานครั้งแรกให้สมัครลงทะเบียน และกรอกข้อมูลทุกอย่างให้ครบ เช่น ชื่อ รุ่นรถ ทะเบียนรถ และข้อมูลการประกันภัย หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น ให้ใช้แอปพลิเคชัน ถ่ายภาพบรรยากาศบริเวณที่เกิดเหตุโดยรอบ ให้เห็นทั้งรถเราและรถคู่กรณี และถ่ายภาพความเสียหายที่เกิดจากอุบัติเหตุ เช่น รอยแตก รอยยุบ รอยถลอก หรือรอยบุบเป็นต้น แล้วระบบจะให้เราแลกกันสแกน QR Code เพื่ออัปเดตข้อมูลกับคู่กรณี ซึ่งระบบจะทำการแจ้งตำรวจและแจ้งบริษัทประกันภัยที่ลงทะเบียนไว้ ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ตำรวจและบริษัทประกันภัย สามารถย้ายรถไปจอดที่ไหล่ทาง เพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหาการจราจร เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว แอปพลิเคชันมีเคลมจากคปภ.คลิกเดียว ฉับไว อุ่นใจประกันมาคปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ www.oic.or.th สายด่วนคปภ. 1186
ผมเลิกแล้วครับ ผมเลิกใช้สำเนาแล้วครับ
เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ ไทยแลนด์ยุค 4.0 นวัตกรรมต้องมุ่งไปสู่จุดหมาย บริการรวดเร็วทันใจทุกหน่วยงานจัดให้ได้เลยฟรีฟรี
ใช้บัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องถ่ายสำเนาสบายสบายเลิกใช้สำเนาดีกว่าไม่เสียเวลาสิ้นเปลืองวุ่นวาย
เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐไม่ใช่สำเนาแล้วครับ ปรับตัวโลกดิจิทัลคนไทยไม่เดือดร้อนแบกสำเนามากมาย เพราะภาครัฐเขาหยุดใช้กระดาษเพื่อผลประโยชน์ของชาติ พี่น้องโอเคมะ ถือบัตรประชาชนหนึ่งใบทำธุรกรรมที่ไหนก็ได้ ติดต่อรวดเร็วว่องไวกับหน่วยงานรัฐที่เราเชื่อถือหมดยุคนั่งถ่ายสำเนามันเชยมันเอาพอแล้วไม่มือ วันนี้ภาครัฐเลยรื้อระบบสำเนาให้มันหมดไป ปักหมุดโครงการนำร่องอยากให้พี่น้องหน้าตาสดใส บริการทุกไลฟ์สไตล์รัฐเขาจัดให้เต็มใจทันที ไม่ต้องนั่งรอเป็นวันเหมือนวันก่อนๆแล้วนะคุณพี่ ยกเลิกไปเลยก็ดีระบบสำเนาไม่เอามันเปลืองเลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐไม่ใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐไม่ใช้สำเนาแล้วครับ
โอ้ยเฒ่าจักก็เป็นจังไดดอกปีเนี่ย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็จักก็สิเป็นตาได้หมากได้ผลบ่โอ้ยเป็นจังไดน้อ
ก็นั่นแหล้วซุมื้อนี้อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาข้อยก็คิดยากอยู่นี่เฒ่า
แม่นติล่ะจักก็สิน้ำท่วมจักก็สิฝนแล้งจักก็สิโรคระบาดจักสิเฮ็ดจังไดระบาดตานี้
ดีบ่ดีนี่ข้อยว่าหิมะสิตกพร้อมเด้เฒ่า
นั่นเป็นจังซั่นตัวอีกอ่ะ
โอ้ยเฮ็ดนาปีนี้สิขาดทุนหรือได้กำไรน้อข้อยละคิดหนัก
ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะเราสามารถบริหารความเสี่ยงด้วยการทำประกันภัยข้าวนาปี ฟรี สำหรับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธกส สำหรับเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสจ่ายเพียง 34 บาทต่อไร่ สำหรับเกษตรกรที่ต้องการความคุ้มครองเพิ่มเติม สามารถจ่ายเพิ่มตามระดับความเสี่ยงของพื้นที่ได้ ดังนี้ พื้นที่เสี่ยงต่ำจ่ายเพิ่ม 5 บาทต่อไร่ พื้นที่เสี่ยงปานกลาง จ่ายเพิ่ม 15 บาทต่อไร่ และพื้นที่เสี่ยงสูงจ่ายเพิ่ม 25 บาทต่อไร่ โดยคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากภัยน้ำท่วม หรือฝนตกหนัก ภัยแล้ง ฝนแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง ลมพายุ หรือพายุไต้ฝุ่น ภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็ง ลูกเห็บ ไฟไหม้ และภัยจากช้างป่า ความคุ้มครองพื้นฐาน 1,260 บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม 240 บาทต่อไร่ ในกรณีที่ความเสียหายเกิดจากศัตรูพืชหรือโรคระบาด ความคุ้มครองพื้นฐาน 630 บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม 120 บาทต่อไร่ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเงื่อนไขความคุ้มครองและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคปภ.หรือติดต่อสำนักงานคปภ.ใกล้บ้านนะครับ
โอ้ยมันมีจังซี่อยู่ติ
คันมีจั่งซี้มันก็หายห่วง
คปภ.คุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเฮา
คปภ. คุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเรา
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ www.oic.or.th สายด่วนคปภ. 1186
ในเวลาต่อมา
เฒ่า หลังจากเคี่ยวข้าวแล้วนี่ข้อยว่าสิปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อหารายได้เสริมเจ้าว่าเป็นจั่งใดเฒ่า คือบ่
โอ้ย มันสิคือบ่เฒ่า มันสิได้ผลบ่ มันสิมีน้ำมีท่าอยู่ใดมาโหด มันสิบ่ตายขาดทุนเบิดบ่
เออแม่นล่ะเนาะแต่ตอนที่เฮาปลูกข้าวนาปีนั่นเขาก็ยังมีประกันภัยข้าวนาปีอยู่นั่นเด้ข้าวโพดก็สิบ่มีคือกันติล่ะเฒ่า
เออ แม่นอยู่เด้อล่ะเนาะ มันสิมีอยู่บ่ฮะ
มีสิครับ กับประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ฟรีสำหรับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธกส.สำหรับเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าสินเชื่อธกส.จ่ายเพียง 23 บาท 60 สตางค์ต่อไร่ สำหรับเกษตรกรที่ต้องการความคุ้มครองเพิ่มเติม สามารถจ่ายเพิ่มตามระดับความเสี่ยงของพื้นที่ได้ดังนี้ พื้นที่เสี่ยงต่ำ 3 บาทต่อไร่ พื้นที่เสี่ยงปานกลาง 10 บาทต่อไร่ และพื้นที่เสี่ยงสูง 23 บาทต่อไร่ โดยคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากภัยน้ำท่วม หรือฝนตกหนัก ภัยแล้ง ฝนแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง ลมพายุ หรือพายุไต้ฝุ่น ภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็ง ลูกเห็บ ไฟไหม้ และภัยจากช้างป่า ความคุ้มครองพื้นฐาน 1,500 บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม 240 บาทต่อไร่ ในกรณีที่ความเสียหายเกิดจากศัตรูพืชหรือโรคระบาด ความคุ้มครองพื้นฐาน 750 บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม 120 บาทต่อไร่ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเงื่อนไขความคุ้มครองและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคปภ.หรือติดต่อสำนักงานคปภ.ใกล้บ้านนะครับ
โอ้ย มันมีจังซี่อยู่ติ
คันมีจั่งซี้มันก็หายห่วง
คปภ.คุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเฮา
คปภ. คุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเฮา
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ www.oic.or.th สายด่วนคปภ. 1186
มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์ร่วมกับททบ 5 ขอเชิญร่วมงานเดินวิ่งการกุศลตามรอยพระบาทแอทเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนนี้เวลา 5 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาประเภทการแข่งขันฮาล์ฟมาราธอน มินิมาราธอน และฟันรัน รายได้สมทบทุนมูลนิธิเพื่อพัฒนาด้านการศึกษาบุคลากรทางการแพทย์และการศึกษาโรงเรียน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้สอบถามเพิ่มเติมได้ที่มูลนิธิโทรศัพท์ 02 354 3488 โทรศัพท์มือถือ 095 064 1314 ร่วมสร้างกุศลเป็นมงคลแก่ชีวิต
กรมประมงกำหนดพื้นที่และระยะเวลาฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่หรือวางไข่เลี้ยงตัวอ่อนเพื่อบริหารจัดการให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำและระบบนิเวศไว้อย่างยั่งยืนตามหลักการป้องกันล่วงหน้าโดยห้ามมิให้ใช้เครื่องมือทำการประมงทุกชนิดเว้นแต่เครื่องมือที่กำหนดให้ใช้ภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้เบ็ดทุกชนิดที่ไม่มีลักษณะเป็นเบ็ดต่อกันเป็นสายมากกว่า1ตัวตะแกรงสวิงช้อนยอและชนางซึ่งมีขนาดปากกว้างไม่เกิน2เมตรและไม่ทำการประมงด้วยวิธีประดาตั้งแต่3เครื่องมือขึ้นไปแหที่มีความลึกไม่เกิน6ศอกหรือ3เมตรสุ่มฉมวกซ่อมไซตุ้มอีจู้ลันโปงและโทงหรือเครื่องมือที่มีลักษณะและวิธีการคล้ายคลึงกันการทำการประมงในพื้นที่แหล่งน้ำปิดที่ไม่ติดต่อกับแม่น้ำหรือลำธารธรรมชาติหรือเพื่อศึกษาวิจัยหรือทดลองทางวิชาการโดยได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีกรมประมงให้สามารถทำการประมงได้ฝ่าฝืนมีโทษปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 บาทหรือปรับจำนวน 5 เท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่ได้จากการทำการประมง 1 กรกฎาคมถึง 30 กันยายน 2562 นี้ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ชัยนาท นครนายก นครปฐม นครสวรรค์ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ลพบุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี สระบุรี อ่างทอง อุทัยธานี จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตราด ปราจีนบุรี ระยอง สระแก้ว ตาก ขอนแก่น ชัยภูมิ หนองบัวลำพู และกรุงเทพมหานคร งดจับสัตว์น้ำในฤดูมีไข่ อนุรักษ์ไว้ใช้อย่างยั่งยืน